วันนี้เรามาผัดกระเพาะหมูผัดขึ้นฉ่ายนะครับ ใส่กระเทียมลงไปก่อนนะ กระเทียมหอมก็ใส่กระเพาะหมูตามด้วยน้ำเปล่าครับ กระเพาะหมูอันนี้ผมก็ต้มเองนะฮะ ไปดูในคลิปย้อนหลังน่าจะสัก1วันที่ผ่านมานะครับ ก็ปรุงด้วย ซีอิ๊วขาวครับ ใส่น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ซอสหอย ซอสปรุงรสครับ ใส่พริก อันนี้จะผมเป็นพริกแดงจินดานะครับ เอาไปตัดให้สีสันมันสวยงามนะฮะ มันจะได้ไม่สีสันจะได้สวยงามไม่จืดชืดนะฮะ ชิมรสชาติครับ โอเค รสชาติหวานเค็ม จะได้ละ ก็ใส่ ต้นหอมครับ ตามด้วยขึ้นช่าย ขึ้นช่ายเนี่ย ดับแก๊สเลยฮะขึ้นช่ายเนี่ยมันจะ ช่วยในส่วนของ ลดความดันได้ด้วยนะฮะ ใครเป็นความดันเนี่ยทานขึ้นช่ายเยอะๆจะ ช่วยให้ความดันลดลงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามา ตักเสิร์ฟครับ โอเคสำหรับเมนู กระเพาะหมูผัดขึ้นฉ่ายก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ